แม่นหลายเด้ กี่ขากี่แข้ง
สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมี
สบายดี
โอ้ย อย่าเยื้องไฟใส่กล้อง
ไปย่าง
กำลังสิพากันไปตามล่าหาแมงจีนูนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ย่างไปเบิ่ง ไปล่าแมงขนุน สัตว์ป่า
ปาด
กำลังพากันไปเยี่ยมแมงขนุน
มื้อนี้คือมาหลายคนโพดโพ มื้อคืนนี่พากันเข้าบ้าน แต่มื้อนี้ไปเลาะในดอนนาบ่าวหมีแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปไกล ก็มีอันผัวยายลุน ยายลุน แล้วก็ยายลี ซิมอนพรไซ แล้วก็สาวลอย แม่น้องเหมย บ่าวหมี ไปตามล่าหาแมงจีนูน
จักชีวิตนะปงโนมานี่นะ
เจ็ดแปดคน โพดโพพี่น้อง อุปกรณ์ก็สิมีถังไผถังมันพุ้น ป๊าดโธ่ เอาถังสีพุ้นได้สี่ถังพุ้นนะ แล้วก็โคมไฟ แล้วก็ถือผ้าตั๋งพร้อม ไปกางแล้วก็ไปเซาเอาเพิ่นว่า
คณานี่โพดอันนี้ฉันกิน
โอ้ย อย่าพอเยื้องซะนะ ปิดไฟ เอา คือบ่ เออ โอ้ย ผ้านี่กะ ในต้นม่วงพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนมันมีบ่ โอ้ มันก็มีอยู่เด้ อย่าเยื้องไฟใส่
เอามอดนะแม่โคมนะ
ติดชิมอนควายไฟนั่น
เห็นบ่พี่น้อง มันมีอยู่
ปิดแล้วก็
อันนี้ นี่ อย่าพาว คือบ่ถือเอาอันนี้นะ เอายกขึ้น
ชิมอน
ยกขึ้นคนละข้าง มันต่ำแล้วมันก็บินหนีบ่ล่ะวะ
มันสิหนีไปตายจะตกลงมาก็กวาดโลด
บ่ ถือเอา
อ่ะ จับ อ่ะ จับขึ้นเลย ทิ่มอันนี้ลง ทิ่มไฟลงหั่นน่ะ เอา
เอาไฟลงนะ
ปิดแล้วหัวโคม จี้ลงสิ ปิดหัวโคม
ท่านบ่วะเนี่ย
เอาสั้นลงมา
อยู่ใช่ครับ
ลงเฮ้ย พลาดนะทางนั้นกะ
ทางไหนเดี๋ยวนี้
เออ เชิงนี่นะ ละบ้านนี่เชิงนี่แหละ ดอกไฟอะไร
จักมันลงบ่ลง ป๊าด ถูกปิดมือว่างว่างนะ
มันอันมื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วมัน
มันบินเนาะ
เมื่อคืนนี่มันบ่ได้บินไหน
เมื่อคืนนี่มันบ่ได้บินได้ ฝนตกแล้วมันอันตกลงมามันก็กองอยู่
โอ้ย ยังตกหัวบาดนี้ มันขนุนบ่ อ่ะ ปองล้อ ปองล้อ
ได้จักโต โอ้ย
ของนาง
ฮะ
แก้วให้อะ โอ้ย ผีมันไต่มันตก
มันแล้วบ่ได้ลงมาดี บินว่างว่างว่างเนี่ย
ไม่ขี้ไห้อยู่เทิงนี่ โอ้ย พี่น้อง
จักแม่งขี้ไห้ จักแมงขนุน
ขี้ไห้หลาย
นี่
มันสิขึ้นเลยแหละ
เอานะแม่ไว้มันขึ้นแล้ว โอ้น
ตรงเนี้ย
<laughs>
ทิ้งทีได้ ทิ้งทีได้ ทิ้งทีได้
เขาก็มาถอกับยายทีแล้ว
นี่ มันมาอยู่ทางนี้ นี่
ไม่ใช่
นี่ นี่งาน
กับทีมงานตามล่าแมงจีนูนพี่น้อง หลายแต่มันบ่ค่อยลง
ลงเด้อตัวนี้นะ เจ้าเฮ้ย ถ้าพูดล้างปลาลีพูดก็เจ้ามา
มันอยู่ตามต้นม่วงอ่อน อันนี้ต้นม่วงอ่อนอยู่ในอันสระบ่มีนั่นล่ะ
ในคันน้องอันเนี่ย
เอาไฟลง เอาไฟลง
จักอีดังบาดดิ
บินว่างๆ ว่างๆ ไง โอ้ย มีแต่ใบม่วงแห้งแล้วก็ว่าล้นกล่อง
โอ้ กล่องอันนี้
เออ หลายอยู่เด้
มาหาไฟนี่
พลาดเลยเด้ แถวนี้ก็มันไปเลยเด้ ผมพลาดทำไมเนาะ
จ้ะ พลาดทำได้อีก
อ่ะ เซาลง เซาลง มันบินออกเลยไว้
จับมันไปเลยยาย มันลงซ้ำนี่แล้ว
ลอยอันสะอันขวดซื้อนี่นะพี่น้อง เห็นบ่
แก่แล้วได้นี่นะ
แก่แล้ว
แก่แล้วมันแข็งแล้ว มันแข็งแล้วนี่นะ
นู่น
อยู่บ้านยัง
เออ บาทละถ้วยก็เอาอันละซ้ำนี่
แม่น หาใช้ได้นะพี่น้อง
แต่ว่ามันหลายอยู่ มันบ่ค่อยลงพี่น้อง มันอยู่อัน อยู่ในต้นม่วง แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะฝนตกเช้าแล้วมันบ่ได้บินได้ มันลงโคบ
โอ้ ปัดไปบัดนี้ ห้ามจับบัดนี้ เพื่อน เอาจับ เอา
หลาย
เอาจับ ลงน้ำ
มาพี่ มาพี่
ม่วนมันเศร้าค่ะ
เดี๋ยว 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 เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน อย่าพาว
เด่นเด่น
มันหลายส่ำใดเดือนนี้
พอได้เก็บ มันถืกไฟดำคูลงได้
เออ มันอยู่ตามต้นต้าว เห็นบ่พี่น้อง
เด้ มันคูลงบนไฟเด้
อ่ะ เศร้า เศร้า เศร้า
ลงแล้ว มันลงมาแล้ว
เศร้า เศร้า เศร้า
ลงมา ลงมา จะไปตั้งไว้อยู่ที่ไหนดอก
เด่น มันอยู่ตามต้นต้าว ต้นน้อยๆ ในไส ในไส ในไส
เด้
นี่ภาพกว่า
จำได้ นี่ เออ ไอ้ต้นละถ้วยก็เอาแหละ
อ่ะ เก็บ เก็บ มันบินขึ้นเบิดแล้วนะ
ฮุบ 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 ไปเบิดเลย เบิ่ง เบิ่ง นี่
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ย มันต้องลีลมลีลานี่ มันบ่ทันมัน
แม่นกลัวตักจวดลูกคุณอะ ไปน้ำไฟก็รุ่นก็รุ่นรุ่น
คันสิเก็บผัดขี้คร้านเก็บพี่น้อง มันต้นน้อยเนาะ ก็เลยได้เซาเอา ตัวใดลงก็เอา ตัวใดบ่ลงก็บ่ได้ เนี่ยมันอยู่ตามต้นผักต้าว นี่เด้ผักติ้วนี่บ่มีบ่ มีอยู่ใด มันหับบ่หลาย มีอยู่
นี่กระเทินสั่น
มันบ่คืออัน เออ บ่คือแมงขนุนใหญ่
แมงขนุนเนาะ
มันตัวน้อยก็เลยขี้คร้านเก็บเนาะ อาศัยแต่เซาเอา
อาศัยแต่เซา บ่อนได้จังเซา
อ่ะ เซา เซา เซา
มันล่นเขาอะ เซามา เซามา
เซา
เซาได้เซาเลยนะ ได้เศร้า
เบิ่งดูกกติ้วนะ มันมีอยู่แถวกกติ้วนี่เห็นบ่นะ
เอาตัวไปเยิงดอกไผ่ขึ้นมันบ่ลงเฮ้ย
เนี่ยมันบ่ลง โอ้ย ฮ้อนเลยบัดนี้ ให้แตกให้แตก
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่แล้ว กำหนึ่งก็ใส่
โอ้ย อย่าไปเยียงไฟใส่ ซิมอน
มันจะมาปิดดอก
มันแตกย่อยๆ เห็นบ่พี่น้อง
ปิดไว้ลูก ปิดดูมึงนะ
นี่เห็นบ่
เรียกสิกอกบกเนี่ย ดึงไปใส่ตัวกตา
แต่มันตัวใหญ่เลยพี่น้อง
บ่มีเธอ
บ่มีกกบกเลย
นี่
เช่าลงมา
เช่ามา
เช่ากกได้ก็เช่า กกบกก็เช่า
โอ้ย เศร้าก็เศร้ามันแห้งแน่
เช่ามันแห้ง
จับเช่าบ่ให้มันบินจับพู
มันบ่ลงสำน้ำบินวึ่งๆ อยู่เทิงพุ้น
ยัง เช่า เช่ากกบก
มันบ่มีเธอ
โอ้ย มีก็พลาดนำแน่นะ
นั่น
มันกับ
มันเริ่มลงมาอีกแล้วนะ
มา มา ไปข้างคุณดิ
มันตอมดอกไผ่วุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่
จะไปข้างไหน
เออย่อขึ้นเอามาปะลี
นี่นะ อยู่ทางนี้นะ คอแซวๆ อยู่ มันมีเด้พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ค่อยลงเนาะ
ไม่ใช่
จากที่ใช่ที่นี่เหมือนกัน
นี่เห็นบ่ มันกับกาบอยู่นี่
มันคูลงคุณไปข้างคุณไว้ มันแตกออกของมันเลยนะ
มันลงอยู่บ่ดิ
ลง
เอาเคาะแม่
เคาะ เคาะ
มันโผล่นะ คันแม่นเมื่อคืนนี่ฝนตกยังบ่บินเลย เห็นบ่พี่น้อง อ้ยา ซ้ำกับแม่เผิ่งอะโลด มันหลายแต่มันบ่ลง อันนี้มันบินเนาะ เบิ่งแน่นะ มันบินมาตอมมันดอกไฟ
เปิดไฟ
โอ้
เหม็นสาบ จนมันลงแล้วก็ลืมเปิดไฟ
เด้นะ
เด้นี่ เด้นี่
พี่น้องจ๋า
ผู้หลายน้องงวดนี่
แมงจีนูน อ่ะ เก็บ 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 เก็บ
งวดนี้หลายเติบงวด
เออ กำมา
มันบินบ่ค่อยลง
กำเอา กำเอา
น้ำน้อยตัวนี้ เหี่ยบ่ใช่เนาะ น้ำกันเนาะ
เออ
ฮุบใส่ชิมอนเขาใช้
ฮุบ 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 เออ เออ
เบิดน่ะกิน
มันบ่ค่อยอยากลง มันบินวึงวังวึงวัง
มันง่าที่มันบ่คือง่าม่วงเด้ ง่าม่วงอยู่เฮือนเพิ่นเป็นยอยเลย
งม
เพราะว่ามันได้ มีได้สำคัญได้เห็นกัน
โอ้ย ก็ได้เลยซ้ำนี่นะ มาแต่เก่ามันสิมีซ้ำนี่
เห็นบ่เขามาปีแรกนี่เนาะ
ได้ดิ
เขามาก็เข้าอันนั้น
มันหล่นลงอยู่แถวพื้น
น้ำลงแล้วนะ มันลายๆ แล้วนี่
เศร้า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  อายา เศร้าใส่ลมพี่น้องจ๋า
อ๋อ ใช่นี่เศร้า ใช่นี่สบายกว่าเด้อ
สบายเฮาฮ้อนง่าย
ป้าทุกคน
นี่ไงพี่น้อง
กล่องเอาอยู่
โอ้ย
มันแคบแล้วมันเอาผ้ามาบ่ได้
มันอยู่ตามต้นต้าวพี่น้องจ๋า เบิ่งหันลอย ยังไงใครใส่ นี่ อุ้ย แต่ว่าแมงจีนูนอันนี้มันอยาก
อีร้อยเอาไฟลง มันออกน้ำไฟ
เก็บ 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 อ่ะ
เอามา มา ขอกลง โอ้ย ยังหยุดบ้า ข้อยบอก
ที่ถือร่มมาน่ะบ่แม่นว่าย้านฝนตกเด้อพี่น้อง เอามาเซาใส่เนาะ
มันสบายได้
เอาดอกไผ่ใส่แล้วก็เขย่าเขย่าลง ส่วนใหญ่มันสิตอมดอกไฟ
พอเอาผ้ามาแล้วมันกางยาก มันหก ต้องลบแง่เข้าไป
พี่นะ
ไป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  อย่าพาเศร้าได้เฮ่ไปเฮ่มา ให้ก้อยเบิ่งก่อน
ใส่เอ๊ะ เล่นเออไปเออมา
นี่เลย นี่เอายับเข้ามาทางไม้อีกนี่
เออ ยับเข้า
อย่าพาเยื้องไฟนะปิด
ใช่บ่อนปิดนะ
ลูกพ่อพ่นอ้วนผู้เงาพ่น
ปิด
เออ ดึงเขาลูก เออ ดึงเขา ดึงเขาอีก มันหล่นลง
คือบ่จับกลางรถสี่หู
อุ้ย มันหล่นลง มันหล่น ใส่ดอกไผ่นะ
เอาเปิดนะแม่บัดนี้
อุ้ย ถิ่มลง
มันแม่นแมงขนูนอยู่แมงอันนี้เนาะ จักแมงอีหยัง
แมงเอาเด้อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ
นี่แน่
โอ้ย ไม่ใช่เอ๊ะ
มันเด้น่ะ
แมงยังดำๆ
มันก็ซ้ำนี่แหละเนาะ
จักเคย
มันได้ซ้ำนี้ก็ไข่ได้
คือแตกวึ่งๆอยู่ มันบ่ลงซ้ำนะ
ฮะ
มันบ่ลงบ่ มันบ่ มันจักแมงยังขึ้นเลย จักแมงยังลง
จัก
โอ้โห มันจะมีแต่แมงขนูนค่ะ
มันปนกัน
แมงอีหยังบาดนี้นะ
จักแมงอีหยังดำๆนี่นะ
ว่าสิได้ไปเลือกจักแมงอีหยัง
เลือกเลย อย่าไปเบิ่งเลยพี่น้อง แมงน้อยๆ บ่แม่นแมงขนูนใด แมงดำๆนะ จักแมงอีหยัง
แมงผสม
เลือกยากเลย
เอาเลือกเลยแม่บัด เพิ่นสิเลือก
เอาเด้อ เก็บเอาโตมเลย กินยากเนาะ กินยากเบื่อเด้
แต่เก่าคือบ่อันนั้นผมมีแมงอยู่นั่น
โอ้ เข้าไปก่อนเด้อ จะว่ามายังแมงอันนี้นะเฮ้ย
นี่แหละป่าเต้าแถวนี้หลาย
เลือกเอา อย่าเอาแมงดำๆ
ฮะ
เอาเปิด เอาไฟลง ป๊าด
เก็บ เก็บ เก็บ
ยายลีมาแม่ยายลี
มาแม่ มาลี
โอ้ พี่น้อง เอาฮุบกวาดเบิ่งเลย
โอ้ ต้นนี่หลายพี่น้องหลาย
ยั่วยั่วอยู่
โอ้ย บ่มีแมงดำเด้อตัวนี้ บ่มี บ่มี
อ่ะ เก็บกวาด กวาดใส่ กวาดใส่
ทุบๆ อ่ะ
เอาไปรีนะ
บ่ ทุบโลด
เก็บ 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 เก็บ
มากวาดเรื่องกินมื้ออื่น
เดี๋ยวมันไปทำในป่ามันจะได้มันลงมา
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สอง
กินเบิดนะ
ที่พาอัน
มีแต่ไปเอาข้างหลัง
ทีมงานไปตามล่าหาแมงจีนูน
ม่วน พี่น้องเอ้ย
ตามล่าหาอาหารบ้านเฮา
อาหารตามฤดูกาล
เพราะช่วงนี้ก็อาหารตลาดก็สิแพงแน่เนาะ ก็สิหากินอาหารพื้นบ้าน ส่วนใหญ่มันอยู่ตามต้นต้าวเนาะ ผักต้าว
นี่เสียแค่ยาวมาเก็บไว้
แต่แถวปักติ้วก็บ่ค่อยมี
ถ้าบ่นุ่งบ่ทายไดมันสิดอกตา
โอ้ย มันเข้าหัวเข้าหาง
ลูกเลย
ย้ายต้น ย้ายต้น
มันหมด
บัดพอมันใหญ่เลย มันอยู่ในต้นเปื่อยแม่นบ่
ป๊าด จะบินลงเลย วึ่งว่าง วึ่งว่าง เอาลงนะแม่ ดอกไฟ เอาลง
สัน ซิมอน สัน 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 สัน
โอ้ย บินโพโพอยู่พี่น้อง มันบ่ลงซ้ำ
เอา เอา
โอ้ย ยังตกลงมาเนาะพ่อ
ระวังงูเขียวเด้อ
เฮ้ย ง่าสลามน่ะ
มันสิขึ้นอีกแล้วนี่
เด้กระเซาอยู่นี่เด้ เจ้าก็พากันเอาโลด
ป๊าด หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเขย่าลงไป
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
เอาไปมาเก็บ
นี่
เอาเลย เข้าหัวเข้าหางหย่นนู้น มันว่าคืออีกวย
เอาเก็บ เก็บ เก็บ
เก็บต้นใบไม้ใบตอกมาเลือกอยู่เฮือน
เอามาสร้างว่าเรียลี
เอามันเอาบ่ทันนะพี่น้อง
มันบินขึ้นคืน
สิมาเลือกบ่ได้
เออ มันเลือกบ่ได้
มันบินขึ้นคืนพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นต้นไม้
บินขึ้นคือเก่า
ถือไม้คอกออันเศร้าเศร้า
โอ้ย มันอยู่นัวอยู่ทาง
ถ้าเฮาสิมาเก็บแต่ละโตบ่ไหวเด้ มันต้องเซาใส่ผ้า ผ้าตัง มองละกอบ มองละกำ
มันคืนไปเลยของเจ้านะ
มันบ่มีน้ำ
มา มันเบิดไปได้น้ำ มันก็มันอยาก
โคลน โคลนแม่ให้ตี
แม่น้องเมยเพิ่นก็ไปเถอะเพิ่น เพิ่นเซาใส่ร่มเพิ่น
ของมันดอกน้ำน้อยจะได้แห้งมาตื้อ
มันยังอยู่ใดทั้งเทิงนั่นละบ่าว
บ่ลง
ค่ะมัน
ยังของมัน
บ่ยังบ่หลาย ไปต้นไม้โลด นี่ก็ยังมาใหม่
จะบอกคุจะบอกแม่นอีหยัง
มันคงบ่ลงเนาะ
ต้นกล้ามาหากินของข่อย
เห็นบ่พี่น้อง แมงขนูนหลาย บินว่างว่างเนี่ย พ้อกระป๋อมก็เอากระป๋อม พ้อแมงจักจั่นแมงอีก็เอาจักจั่นแมงอี เอาเบิดซุอย่าง
ไปที่นี่นะ
ปาด ทางอีลอยน่ะ บินว่างว่างพาแต่ปิดไฟไว้ มันตอมดอกไฟอ่ะ
กูใช้ดอกไฟก็ย่านบ่ได้จักไม่อี มาเดี๋ยวร้อยตั้งลงนะของมึงน่ะมันมานำไฟเลยเช่ามาหรือเปล่า มันสิไปเช่า
เอาบ่ลงเลย มันแดง
เดี๋ยวมันบ่ไปดอก เขาเช่าบ่แห้งแล้วมัน
เก็บ เก็บ พี่น้อง เก็บ สัน พี่น้อง สัน สัน บ่คันใช้สัน
งานนี้ต้องเก็บให้เรียบ
เอาเลย เสียงอีหยังบ่
เก็บเอานี่ยกขึ้นไฟนะ
มันอยู่ตามต้นเต้า ว้าย เบิ่งแล้วสลอย อากลับขึ้นมาเบิ่งแล้ว นี่พี่น้องจ๋า แมงขนูน อย่าเยียงไฟใส่
โอ้ย มันไปรุดอีกแล้ว
บ่ได้แต่แมงขนูน แมงอีก็ได้ผู้
แมงอีจักจั่นห้องสนั่นเนี่ย
แมงอีก่อนไป
ใส่
นี่ บ่เห็นเลย มันบินแล้วก็ปิด จ้ะ แมงดำๆ แมงกำๆ อ่ะ กินมาเลย
อุ้ย ได้นี่ ได้ตัวนี้
เจ้ามาอีก เฮ้ย มันบินขึ้นจับเลยนะ จับ
เอ๊ะ มาแล้วก็อย่า
มาแล้วจะกิน
สิเมือเลยพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าผู้ใดสิได้หลายเนาะ ถือสี่ถังพุ้นน่ะ เอาเบิ่งดูของไผได้หลาย
ข้อยได้ทุกอย่างเด้อของข้อยนะ
กันก็ได้ ได้แมงอีกันก็สี่
โอ้ย โต แมงอีแมงจักจั่นบักหลายเติบ งมเอาแมงอีแมงจักจั่น
มันม่วนได้เข้าในใน
มันจับเป็นลำๆ อยู่ใด
อันนี้ของแม่น้องเมยพี่น้อง
หลายพี่น้อง
โชว์ได้หลายขนาดเลย
แมงอีแมงจักจั่นผู้หลายหลาย โอ้ย อันนั้นก็หลาย
นี่ขนมเบอร์
งมเอาแมงอี
อันนี้ของสลอย
เหี่ยวกระป๋อม
เอาขวดขึ้นมาเบิ่งดูลอย
เหี่ยวกระป๋อมโคบของข่อย
แต่ทางอันของยายรุ่นมันก็ได้หลายบ่ธรรมดา
เก็บหม้อของก็ได้เด้อ
เอาทางแมงอีจักจั่นพุ่นแหละ มีหยังเอาเบิด มีแต่แนวกินได้ ขี้เหงื่อผมบ่ทันได้เลือก
อันยายลีจะได้หลายอยู่
คุณเจ้า
ได้ฮอดจักจั่น
เออ ได้จักจั่น ตั๊กแตนพ่อพี่น้อง ยังก็อยากได้
ของสลอยแห้งได้ฮอดทั้งกระป๋อมพุ่นนะ
กระป๋อมกระป๋อมเป็นฤดูดอก
ของนางแห้งของอีแมงจักจั่นต้องหลาย
ได้แมงจักจั่นหลายเนาะ
บ่เนี่ยเขาวางในนะมัน
โอ้ย อยู่ในป่าเต้าละว่าพ่อแม่อี
ปะปะเมือนะปะ พี่น้องจ้า มาฮอดนี่บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ขออำลาพาจากสำหรับคืนนี้ ไปตามล่าหาแมงจีนูน พ้อกันอีกมื้ออื่นพี่น้อง โดยสบายดี ถือมาสี่ถังพุ้นนะ
สี่ถังก็พอกินไผกินมัน
ก็ได้ผู้ละสองสามถ้วยพุ้นเด้อ บ่ได้น้อยๆ เนาะ เมือแล้ว